ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาทีได้มีความหมาย
เยอะๆกันอย่างนี้ก็ดูดีสดชื่นนะครับ แล้วขอให้พวกเราได้ถือว่าเป็นหน้าที่เป็นเรื่องปกติของพวกเราที่จะมาเข้าอย่าให้เป็นช่วงแรกๆก็มาดีช่วงหลังก็ไม่ค่อยมาซึ่งปีนี้ทางกิจกรรมของพวกเราก็จะทำให้กิจกรรมเข้าแถวนี่เข้มข้นขึ้นมีสาระขึ้น ทุกเช้าที่มาเข้าแถวก็จะได้รับสิ่งดีๆจากพื้นที่ตรงนี้ เมื่อสักครู่ก็เราร้องเพลงชาติสวดมนต์เสร็จแล้ว ก็มีการท่องอะไรต่างๆ บางคนก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไร แล้ววันนี้เราก็จะได้ทราบนะครับว่าสิ่งที่เราท่องที่เมื่อสักครู่เสริมสร้างคุณธรรมล้ำเลิศวิชานี่คืออะไร เราเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติคืออะไร Learning to do คืออะไร เราก็จะได้รู้เราก็จะได้ซึมซับ วันที่มาประถมนิเทศ ทุกคนได้คู่มือนักเรียนนักศึกษาไปแล้ว คู่มือตัวนั้น อย่าทิ้งไปทั่วเด็ดขาดนะครับ ขอให้เก็บไว้เพราะว่ามันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับแนวปฏิบัติต่างๆของนักเรียนนักศึกษาทุกคนหมวดวิชาเรียนรายวิชาเรียนทำยังไงถึงจะจบข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินการการแต่งตัวอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนั้นก็เก็บไว้ แล้วทีนี้
ยิ่งรักเธอหมดใจ แต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ